กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจก เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูผมเจกกวนอูครับวันนี้อยู่ที่วัดคอกหมูโบเบครับผมวัดสิตารามนะครับวัดคอกหมูนะครับหลวงปู่ทวดวัดนี้นะครับเตารีดนะครับองค์เป็นล้านนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจกจะพาเข้าไปกราบพระด้านในโบสถ์นะครับวัดคอกหมูนะครับไปด้วยกันครับเพื่อนเดี๋ยวเราเดินรอบโบสถ์ก่อนนะครับรอบโบสถ์เนี่ยทางวัดได้จัดเตรียมจุดทำบุญนะครับจุดกราบพระไว้ ได้อย่างดีทีเดียวนะครับเราชมด้วยกันนะครับพระสวยมากวัดสวยมากนะครับถึงจะเป็นวัดเล็กๆก็ตามนะครับผมไปด้วยกันครับ จากบริเวณจุดที่เราเข้ามานะครับเราก็จะเจอนี่นะครับพระองค์ใหญ่นะครับพระพุทธสุโขมุนีนะครับผมองค์เบ้อเร่อเลยนะครับทางด้านซ้ายมือเรานะครับก็จะมี หลวงพ่อสังกัจจายนะครับหลวงพ่อพระพุทธหยกมณีนะครับแล้วก็จะมีอดีตเจ้าวาดนะครับ ผมจะซูมเข้าไปใกล้นะครับทางด้านนี้เป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ อ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับมีประวัติทางวัดบอกไว้นะครับนี่ นะครับ ทางวัดได้ทำไว้สวยมากนะครับสวยมากอันนี้บริเวณรอบโบสถ์นะครับรอบโบสถ์ นะครับ นะสวยไหมครับเพื่อน สวยไหมครับ ทางด้าน หน้าของเรานี้นะครับก็จะเป็นพระปางป่าเรไลนะครับแล้วก็พระปางห้ามญาตินะครับทั้งสององค์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูชื่อหลวงพ่อกันนะครับว่าหลวงพ่อชื่ออะไรนะครับองค์ใหญ่มากๆนะครับผม อ่าอยู่ที่วัดคอกหมูนะครับอยู่ด้านข้างโบสถ์นะครับผม องค์นี้ชื่อ พระพุทธเจิดจ้ามุนีนะครับผมองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ เราไปองค์ต่อไปนะครับเป็นพระปางป่าเลไลนะครับองค์นี้ชื่อพระพุทธบารมีมุนีนะครับผมนี่องค์นี้นะครับเป็นพระปางป่าเลไลนะครับ พระปางป่าเลไลเนี่ยจะกล่าวได้ว่านะครับเป็นพระประจำวันพุธกลางคืนนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ถ้าพุธกลางวันจะเป็นปางอุ้มบาทนะครับผม ทางนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับแล้วก็จะมีพระทุ่งเศรษฐีนะครับพระทุ่งเศรษฐี นะครับ อ่าจุดตรงนี้เป็นจุดด้านข้างโบสถ์นะครับด้านข้างโบสถ์ เราไม่ได้ข้ามไฮไลท์ไปนะครับแต่เจกจะมาถ่ายให้ดูตรงจุดสวยๆนะครับ ไฮไลท์ของเราคือองค์นี้เลยนะครับองค์นี้ นะครับเป็นพระนอนนะครับ พระพุทธลุ่งโลดมุนีนะครับผม อยู่ที่วัดคอกหมูนะครับ องค์นี้ยาวมากเลยนะครับยาวประมาณสิบกว่าเมตรเลยนะครับองค์นี้ อ่า นี่นะครับ จุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเจกจะพาเดินไปด้านหลังด้านหลังโบสถ์นะครับตรงนี้เจกอยู่ตรงบันไดด้านหน้าโบสถ์นะครับ ไปกันนะครับ พระพุทธสุขโขมณีมุนีนะครับสวยงามมากๆทีเดียวนะครับองค์นี้ สวยสวยสวยวัดนี้สวยงามมากนะครับ พาลูกพาหลานแวะมาทำบุญกันได้นะครับมาเที่ยวกันนะครับ ก็วันนี้มีเวลานะครับมาทำงานทางวัดคอกหมูนะครับอ่าก็วัดสิตารามนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะครับ บอกก่อนนะครับ วัดนี้เป็นวัดเก่านะครับ ซึ่งมีพระเครื่องที่ราคาสูงมากๆเลยนะครับ ก่อนเราจะขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์กันนะครับ เดี๋ยวเราเดินให้รอบโบสถ์กันหนึ่งรอบนะครับ ยังมีจุดบูชาพระจุดต่างๆ มากมายนะครับ จุดที่เรามานะครับ ก็มีจุดบูชาพระนะครับ องค์นี้ก็เป็นสังกัจจายนะครับ ผม ตรงบริเวณนี้ก็เป็นอีกด้านข้างหนึ่งนะครับ ด้านข้างหนึ่งนะครับ อ่า เป็นจุดบูชาพระที่สวยมากๆนะครับ วัดนี้นะครับ ไปกันนะครับ เราขึ้นโบสถ์กันนะครับ ไปกันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนกันครับ ขึ้นไปไหว้พระในโบสถ์กันครับ ผม วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะครับ มีเวลาก็แวะมานะครับ มีเวลาแวะมานะครับ อยู่โบเบนี่เองใกล้ๆนะครับ ไปกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในโบสถ์กันครับ เราก็ได้เข้ามาอยู่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือโบสถ์วัดคอกหมูนะครับ เรามาขอพรพระด้วยกันนะครับ ผม สาธุสาธุสาธุขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูทุกคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดเงินทองมั่งมีไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนทุกท่านครับผม อ่าไปกันนะครับ ผมก็ได้อยู่ในโบสถ์วัดคอกหมูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเดินดูวิว จากบนโบสถ์ลงไปด้านล่างนะครับ สวยมากๆ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังพระปางป่าเลไลนะครับ ที่เราไปถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวแจกจะถ่ายวิวให้ดูนะครับ สวยไหม ภาพจากบนโบสถ์นะครับ ภาพจากบนโบสถ์ ภาพจากบนโบสถ์วัดคอกหมูครับผม อ่า นี่นะครับ ผมอยู่ด้านข้างนะครับ พระปางป่าเลไลนะครับ องค์ใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูพระนอนด้านหน้ากันนะครับ เป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงเนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ สวยงามไหมครับ สวยงามไหมครับเพื่อน อ่า ถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ภาพพระนอนที่เต็มนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ คือจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิวนะครับ ตรงบันไดด้านหลังโบสถ์นะครับ เป็นอีกหนึ่งวิวที่สวยงามทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้มันย้อนแสงนะครับ ก็นี่นะครับ ผมอยู่ด้านหลังพระยืนปางห้ามญาตินะครับ องค์นี้ องค์นี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ คงจะสบายใจหายเหนื่อยกันไม่ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ด้วยความสงบร่มเย็นของวัดคอกหมูนะครับผม ก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ แวะมากราบพระได้ที่วัดคอกหมูนะครับ วัดสิตารามนะครับ หลังโบเบ้ของเรานี่เองนะครับผม ก็ไว้คลิปหน้าเจกพาไปเที่ยววัดไหน พาไปกราบพระวัดไหนนะครับ ก็ไปกับเจกนะครับผมเพื่อให้เกิดความสุขกายสบายใจนะครับ เกิดขึ้นกับทุกๆคนในบ้านนะครับ และครอบครัวของพวกคุณนะครับ ทุกคนทุกคนนะครับ อ่า ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ